เช้านี้มีหลัก ธรรมะสั้นๆที่เข้าใจง่ายมาฝากกัน เป็นเรื่องของสิ่งที่เรียกว่าจิต นะจิตจริงๆแล้วเนี่ย เป็นธรรมชาติรู้นะรู้ทุก รู้ทุกเรื่อง รู้ทั้งรูป รู้ทั้งเวทนารู้ทั้งสัญญา รู้ทั้งสังขาร นะ แต่จิตนั้น นะจริงๆแล้วหาใช่ตัวเราไม่ นะ แต่เพราะความที่ นะมีไปยึดมั่นถือมั่นว่าจิตนี้เป็นเรา นะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่จิตไปรับรู้ มันจึงกลายเป็นเราไปหมด นะ จิตไปรู้รูป เนี่ยก็บอกรูปเรา ร่างกายเรานะ จิตไปรู้สัญญา ก็เป็นความคิดของเรา จิตไปรู้เวทนา ก็เป็นเรา สุขเราทุกข์เรามีความรู้สึก จิตไปรู้สังขารก็เป็นความนึกคิดปรุงแต่งของเรา มันเกิดความเป็นเราไปหมดนะ แท้จริงแล้วจิตนั้นหาใช่ตัวเราไม่ นะดังนั้นจิตที่หลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่น นะก็คือหมดซึ่งทุกข์ นะ เพราะทุกข์ นะเกิดอยู่ที่จิต นะซึ่งมีความยึดมั่นถือมั่นเท่านั้น นะดังนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสว่าการหลุดพ้นนั้นมีอยู่ นะ แต่ผู้หลุดพ้นหามีไม่ นะดังนั้น จึงต้องมาเข้าใจและทำความเข้าใจกับคำว่าจิตนะ ว่าแท้จริงแล้วจิตเป็นแค่ธรรมชาติรู้เท่านั้นจิตไม่มีความเป็นตัวเป็นตน นะถ้าเราปล่อยวางอุปทานในความเป็นจิตว่าเป็นตัวเป็นตนได้เนี่ย เราจะเข้าถึงสัจธรรมนะความเป็นจริงของธรรมชาตินะ นี่คือธรรมะสั้นๆนะที่นำมาฝากกันในช่วงนี้นะขอให้ติดตามธรรมะสั้นๆและมีประโยชน์ นะลำดับต่อไปและที่สำคัญ ให้กดติดตามด้วยครับ